สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมตามเคย MVP 66 วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชานะครับ ในเกมตูนขับเกมเตะบอลเนาะ ปะเริ่มแล้วก็ไปลุยกันเลย เอ้ยพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ตอนที่ผมจะมาสุ่มนี้วันนี้ก็คือ ตัวอะไรดี อ่ะ เอาเป็น Accelerate แล้วกัน เผื่อคน อ่ะนะ อ้าว3 2 1สุ่ม เร็วเร็วเร็วขอได้ส่วนบอล ส่วนบอลส่วนบอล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  บอล ถ้าได้ส่วนบอลจะสบายนะครับ เพราะมันจะมีโอกาสได้ส่วนที่มัน legendary เยอะขึ้น บอลบอลบอล โอเค legendary เหลือแค่หนึ่งอันก็คืออันนี้ ได้แน่นอน ได้แน่นอน ทำไมไม่ได้วะโอกาสอุตส่าห์เพิ่ม โอเค ได้แล้ว ได้แล้วครับ เป็นกาชาที่สุ่มคนง่าย โคตรง่าย ต่อไปที่ผมจะสุ่ม ผมไปสุ่มแมปดีกว่า แมปที่ผมจะมาสุ่มก็คือแมปนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย มันมีส่วนสำคัญอยู่ก็คือเป็น ส่วนที่มันต้องใช้ปลดล็อกอะครับ มันต้องแบบ เนาะ ใช้ดี ใช้ง่ายใช้ดีใช้ไร กินยาพาราเซตามอล โควิดก็ลดลงไปแล้ว โควิดลดลงก็เร็วอยู่นะ นั่นแหละ yes ได้แมปใหม่แล้วมาครับ นี่แล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้ ผมจะมาอัปเกรดให้กับ ใครดีเนาะ นี่แล้วกัน Wonder Woman อัปเกรดอันนี้ เอา เงินไม่พออีก โอ้โห ทำไมมันใช้แพงจัง งั้นก็ซื้อลูกบอลครับ คุณผู้ชมคิดว่าบอลไหนดี ผมคิดว่าบอลนี้สวย กาแล็กซี่ แล้วก็ เอาอัน นี้แล้วกัน มา แล้วผมจะเล่นตัวละครใหม่กับแมปใหม่นะครับ ให้คุณผู้ชมดู ประเทศไทยอยู่แล้วจ้า Accelerate มาเซลีนจาก Adventure Time อะไร อะไรดี แพนด้าจากมีวีแบแบ โอ้ยทำไมเอาแพนด้าไม่ได้ แพนด้าจากวีแบแบ โอเคพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย โอ้ map ใหม่เป็น map ทะเลทราย ผมเอาลูกบอลอันใหม่ที่ซื้อมาเลย แบบคนมันหล่อเท่ I am a go get ฮามิฮามิ มิส มาเซลิวเอ็กซาลาเลสครับ เอ็กซาลาเลสจังวะนี้ ไม่เห็นเร็วสมชื่อเลย โอ้ยโอ้โห เตะพลาดอีกละ ทำไมอะไรช่วงนี้มันพลาดบ่อยจังวะ มาเซลีน ไปเตะให้คนอื่นเขาอีก จะไปเตะให้มาเซลีนสักหน่อย แย่ง โอ้ยเลื่อนกล้วยอีก อ๋อมันได้หนึ่งแล้วโอ้โห ได้หนึ่งอย่างรวดเร็ว ชีฟและชีฟชีฟชีฟ โอ้ย เอาตัวเปิดเป็นแพนด้าแม่งไม่คุ้มเลย โอ้โหแพนด้าตอนเตะท่าไม้ตายเป็นหน้างอน ไหนดูท่าของ Accelerate กันบ้างสิ I am a go again โกงเกิน โกงเกิน มันโกงเกินไป I am a go get ลองแตะดิ แตะ แตะดิ ไม่เอาอ่ะ มาดูมาเซลีนกันบ้างครับ มาเซลีนก็คือเล่นเบ็ดขวาน ไหน ทีนี้ก็ลอง Accelerate Get Leg จังหวะนี้ แย่งบอล โอเค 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 จังหวะนี้ เตะไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ก็ เนาะ เดี๋ยวคลิป จะสปอยคลิปหน้าดีไหมนอว่าเป็นแบบไหน I am a go get go get โอ้ย X เลยจ้า X X ซาลาเลส อึ๊บอาหลอก ทุบ มาเซลีน ขึ้นเสียง ขึ้นเสียงโบราณนะ โอ้ย ไม่ได้ 3-2 นะครับ 3-2 นะครับ เอามาสิ มาสิ ไออามากุกิน โกงเกินเอิญเผอิญแบบ ดี ตัวไหนไม่เอา เอา Accelerate เนาะ ปิ้ว ชนะแน่นอนเลยเวลาแค่ 12 นาที เอ้ย 12 วิสิ โอเค จังหวะนี้ โชะริว เข็น โอโมไนวะโมจินดี นานี่ เอ้ยโถยเอ้ย เตะไปไหนวะเนี่ยจะ เอ้ย โอเค ชนะแล้วครับ พอดีแบบคนมันหล่อเท่เลยชนะ ปิด Accelerate เอาไว้ไม่เห็นน่ะ อ้าว โกเกแดม ต่อไปผมใช้ลูกบอลใหม่ กาแล็กซี่ 3 2 1 ขอสกัดขาหน่อยทีหนึ่ง สกัดขาเสร็จแล้วก็เตะแม่งเลย โอเค perfect เออ นั่นแหละสวย นั่นแหละ เออ ตาย แต่แต่แตวแต่แดแดบตาดาดาดับตาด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 าแดบแป๊บปั๊มเอ้ยส้น very very nice job. I am a go again. เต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 เดินเต้นตึนมาเลยครับ ก็มาดิครับ ก็มาสิครับ เอาสิ มาสิ ชิปหาย ชิป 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 โอ้ย นะ โอเค I am a go again. แพนด้างอนแล้วนะ แพนด้าไม่เล่นด้วยเลยนะ มาสิ มาสิ โอ้ย no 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 อาชืบ อาชาแวบโอ้ย เออ เอากันเข้าไป อาเชฟอาโชอาชะ I am a go get ไว้เตะไม่ได้ I am a go get แต่แตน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  แตนแตนแตน แตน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  เอาเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น โอ้ช่างมันช่างมันช่างมันครับช่างมัน I am a go get อืด อายา No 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 เฮ้ย I am a ขอสกัดขาหน่อย I am a go get ชื่อปลบล็อกหลบโอ้โดนโดนโดน I am a go get trap trap I am a go get โอ้ยไม่ได้ I am a go get แต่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 เย้ชนะ I am a go get เอาเร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว คราวนี้เจอประเทศอเมริกา กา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 ใช้บอลนี่แหละ รู้สึกคุ้นชิน เหมือนกับพี่น้อง I am a go get แอปเปิลเหรอ ไม่ชอบแอปเปิล โชย เร็วอาโน โอเค แต่เต้นเต้น เต้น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  เต้นเต้นเต้น เต้นเต้นเต้น เต้นเต้น โอเค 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 Oh heck yeah. Oh my gosh. Oh เดี๋ยว no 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 no. I am a go get tall you can tall พอดีแบบคนโหดเกินไปอะครับน้องๆ ไม่รู้อะบางคนอาจจะเป็นพี่ตูซะด้วยซ้ำ I am a go get Oh I am a go get แต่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  จ้า ปิดตำนาน I am a go get โฮชินกิจ้า ตาย เออ ข้าคือราชินีแวมไพร์ I am a go get ตาย โฮชินกิ ขึ้นเสียง ขึ้นเสียง โอ้ย ไม่ได้อีกแล้ว ทำไมมันเป็นแบบนี้ตลอดเอ้ย I am a go get เต้นเต้นเต้นตะเดนเต้นตะเดนเต้น ตะเดนเต้น อู้อู้อู้อุ้ยหนอ เอามา เจอเสียงไปขนาดนั้นมันเป็นไปได้ไงอีโล พอ พอ จบคลิปตรงนี้เลยละกัน จบคลิปเลย